เต๋า ภูศิลป์นะครับศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ครับ
ปีนี้เข้ามาวงการทั้งหนังละครและเพลงเต๋ารู้สึกไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วคือ อ่าความรู้สึกของผมนะมีอะไรเข้ามาผมก็ทำ นะครับ มีงานให้ทำก็ดีนะครับก็คือแล้วก็ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ลองชิมลางกับงานที่หลากหลายดีนะครับผมก็มีความสุขสนุกดีครับ
มันเข้ามาเยอะแล้วก็ถือว่าเร็วไหมครับเต๋าเตรียมตัวยังไงกับ
สัญญาณไม่ดี
งานแต่ละอย่าง
ก็ถามว่าเร็วไหมจริงๆแล้วงานแต่ละอย่างเนี่ยเข้ามาพร้อมกันก็จริงแต่แต่ว่าระยะเวลาในการถ่ายเนี่ยค่อยๆค่อยๆถ่ายครับอย่างเช่นเรื่องหนึ่งถ่ายต้นปีเรื่องหนึ่งถ่ายกลางปีอย่างเงี้ยครับก็คือค่อยๆปิดไปทีละเรื่องครับ
พอไม่ได้คิวชนกัน
คิวก็มีชนบ้างแต่ว่า พอสลับได้แล้วก็ไม่ไม่ได้มีปัญหากันในแต่ละกองก็คือทำงานราบรื่น ครับ
ตอนนี้เหมือนงานจะมาหนักทางส่วนของงานแสดง
<laughs> ก็ใช่ครับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงานแสดงส่วนใหญ่ นะครับแต่ว่าก็ยังมีร้องเพลงก็คือเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เพลงประกอบละครนะครับ
งานค่อนงานถือว่า หลากหลายมากนะเต๋า
ครับ
อ่า อีสาน
ครับ
อินดี้
ครับ
ผู้บ่าวไทบ้านสองอีกแล้วก็
ครับครับ ละคร
ละคร
ครับละคร
อันนั้นก็เล่นเป็นลิเกไปเลย
ละครก็มีสองเรื่องเล่นเป็นเอ่อ
นักร้อง
นักร้องลูกทุ่งแล้วก็เล่นเป็นลิเกก็ถือว่าหลากหลาย <laughs> ครับครับ
แล้วมัน
ทำมาได้ไงก็ไม่รู้เนอะ
เออแล้วมันต่างกันยังไงเต๋าต้อง
<laughs> คือจริงๆแล้วผมผมเคยเอ่อได้ยินผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่ที่เป็นนักแสดงได้กล่าวไว้ว่าการที่จะจะเล่นละครหรือว่าแสดงบทบาทต่างๆเนี่ย เราจะต้องเอาตัวละครมาละลายพฤติกรรมกับเราแล้วก็ดูว่าเรากับตัวละครต่างๆนั้นเหมือนกันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในแต่ละเรื่องมาชั่งน้ำหนักดูแล้วก็เราพอจะก้าวขาเข้าไปเป็นตัวละครนั้นได้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นเอ่อบท บทเอ่ออ้อมกอดเขมราฐนี้นะครับผมก็ ไม่ได้แตกต่างจากตัวจริงเท่าไหร่นะครับสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวผมเลยก็คือเป็นคนอีสานนะครับที่ชอบการถ่ายรูปแล้วก็ชอบท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เราไปเรียนรู้เอาหน้าเซตหน้ากองแล้วก็แล้วแต่ผู้กำกับต้องการเป็นแนวทางแบบไหนนะครับ
แล้วอีกอ่าหนังอีกเรื่องหนึ่งเต๋าพูดถึงหนังอีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับอีกเรื่องหนึ่งก็ผู้บ่าวไทบ้านภาคสองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผู้บ่าวไทบ้านภาคสองนี้จะจะกล่าวถึงในเรื่องของ เอ่อ part ของความเป็นหมอลำพระเอกที่เป็นหมอลำนะครับที่เป็นลูกหมอลำซึ่ง
หมอลำน้อย
แรกๆเขาจะเกลียดหมอลำนะครับเพราะว่า เขาไม่ชอบไม่เอากับพ่อเขาเลยพ่อเขาเป็นหมอลำนะครับแต่ว่าจะมีจุดพลิกผันที่จะทำให้เราได้กลับมารับผิดชอบวงของพ่อตัวเองนะครับซึ่ง ก็ถือว่า ค่อนข้างตรงกับผมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าไม่เหมือนตรงที่ผมชอบหมอลำตั้งแต่เกิดไม่ใช่เกลียดหมอลำ <laughs> นะครับผมก็ถือว่าเอาตัวเองเข้าเล่นเลยแต่ว่าจะมีเพิ่มในเรื่องของความกวนๆทะลึ่งมากๆทะลึ่งแบบร้องด่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเป็นปกติของของคนอีสานที่แบบเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบโกรธกันจริงๆครับคำด่าก็เหมือนเป็นคำแบบตลกๆมากกว่า
สงครามเพลงครับ
โอ้โหสงครามเพลง <laughs> ครับอันนี้เรื่องนี้ก็คือ ก็ เป็น part ในส่วนของนักร้องลูกทุ่งนะครับซึ่งก็ในในสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็พ่อแอลยอดรักสลักใจนะครับเล่นกับแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมในปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับทางอาลองกรุ๊ปนะครับก็ได้ได้ทำได้ทำขึ้นมาใหม่รีเมคเป็นละครนะครับโดยปาวลีรับบทเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับแล้วก็เต๋าก็รับบทเป็นพ่อแอลนะครับก็เรื่องนี้ก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแล้วก็ ขอบพระคุณผู้กำกับขอบพระคุณพี่ก๊อฟนะครับคุณกันภักดีวิจิตรที่ที่ได้ มองเห็นว่าเต๋าสามารถรับผิดชอบบทนี้ได้นะครับเต๋าก็ไม่รู้ว่าคือจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็เนี่ยก็ฝากติดตามด้วย
จะได้ดู ปิดกล้องยังครับ
ก็อีกสองคิวปิดกล้องแล้วครับก็ ปีนี้นะครับผมน่าจะได้ชมแน่นอนในเร็วนี้นะครับ ครับ
พระเอกลิเกเลยจ้ะ
<laughs> เพลงลิเกก็รักหลงโลงนะครับ
หลงโลง
ก็เรื่องนี้ก็ คือค่อนข้างที่จะทำการบ้านพอสมควรนะครับเพราะว่าลิเกนี่ผมไม่ใช่เลยไม่ใช่แล้วก็ไม่ถนัดเลยนะครับแต่ว่าพอลองได้ไปเรียนกับคุณพ่อพงศักดิ์สวนศรีนะครับผมคุณพ่อน้องทรายที่เล่นคู่กันเนี่ยก็คือ พ่อถึงกับชวนไปแบบไปเป็นพระเอกลิเกให้พ่อเหอะ <laughs> อย่างเงี้ยครับคือผมผมไปถ่ายครั้งแรกที่ครั้งแรกไปถ่ายครั้งแรกที่ต้องเล่นลิเกเลยนะครับที่ลงลิเกเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลยว่าเลยว่าผมอะร้องครั้งแรกซึ่งจริงๆแล้ว มันเป็นครั้งแรกของผมนะครับก็ต้องขอบคุณขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนะครับขอบพระคุณค่ายเมกะเจนะครับขอบพระคุณพี่นกจริยานะครับแล้วก็พี่หมีปิยพงษ์ผู้กำกับที่เขาเรียกว่าอะไรมองเห็นว่าผมสามารถทำได้ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ยังคิดว่า เฮ้ยเรากลัวคนดูจะว่าให้หรือเปล่าเพราะว่าลิเกที่เขาเป็นลิเกจริงๆนะมีเยอะมากทั่วประเทศเลย
ลองร้องให้ฟังหน่อยสิ
โอ้โห
เออขอฟังลิเกหน่อยเพราะว่าหมอลำไม่ฟังแล้วเลย
ว่าแสนเอ่ย แสนงาม พี่เกิดความ เสน่หา ประมาณนี้ครับ <laughs> ก็ยังต้องหัดอยู่
สาวมันยาก มันมีส่วนที่เหมือนกันไหมหมอลำ
มีครับก็คุณพ่อพงศักดิ์สวนศรีก็แนะนำตลอดว่าจริงๆแล้วเราเรามีลูกคอของความเป็นหมอลำอยู่มากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราต้องมาปรับใช้เพราะลิเกนี่ก็คือมีลูกคอเหมือนกันแต่เป็นลูกคอปลายปิดจะไม่ได้ใช้เสียงแหบอะไรเยอะแยะก็คือขอให้ร้องราชินีเกริงได้ก็คือจับทำนองได้แล้วคือเตรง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 นี่คือถ้าได้อันนี้แล้วก็คือจบเลยและถ้ายิ่งลำได้ออกท่าทางได้เนี่ยพ่อบอกว่าก็สามารถที่จะไปเล่นลิเกได้แล้ว <laughs> ครับ
งานแสดงนี่เป็นส่วนที่เต๋าชอบกับงานร้องเพลงแตกต่างกันยังไงครับถ้าพูดถึงตะกี้ก็บอกว่ามีงานอะไรทำก็ทำดีที่สุด
<laughs> คือจริงๆแล้วนะครับต้องขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ในทุกๆฝ่ายทุกๆคนนะครับที่ได้มอบให้แต่ว่าจริงๆแล้วผมเป็นนักร้องนะครับผมเป็นนักร้องลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งหมอลำนะครับก็ยังพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานเพลงนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆนะครับเพื่อที่จะมอบให้กับแฟนเพลงนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังทำซิงเกิลอยู่มันอาจจะยากหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าคืออยากจะให้ผู้ฟังได้ฟังแล้วก็ได้รับความสุขเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่า ความยากง่ายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกทุกงานน่ะมีความยากง่ายหมดแหละครับเพียงแค่ว่าเราทำแล้วเรามีความสุขกับมันไหมนะครับเราคือคิดว่าอย่าทำให้มันเป็นงานนะครับคิดว่าไปกองก็คือไปไปหาความสุขนะครับแล้วเราก็จะมีความสุขในการทำงานก็จะรู้สึกไม่กดดันนะครับก็จะอยากไปกองอยากไปอะไรตลอดแล้วก็จะเกิดเป็นความผูกพันมากกว่าอย่างลิเกแต่ก่อนเนี่ยคือผมผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่ลิเกเลยจนเราได้ลองมาแสดงลองมาเล่นดูกลายเป็นว่าให้ออกไปหน้าโรงลิเกผมก็กลายเป็นผมก็สู้ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรอย่างอย่างเรื่องของการแสดงเหมือนกันผมผมบอกตัวเองอยู่เสมอว่านักร้องก็คือนักร้องนักร้องไม่ใช่ไม่ใช่นักแสดงนะครับแต่พอเรามีโอกาสแล้วเราลองได้มาทำดูจริงๆผมไม่ชอบการแสดงเลยผมกลัวนะครับกลัวคิดว่ากลัวตัวเองทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็ด้วยโอกาสแหละครับที่ได้ได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่นะครับก็เราก็พยายามทำสิ่งที่เรารับมอบหมายมาเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ
ในผู้บ่าวไทบ้านสองมีเพลงที่เต๋าร้องนอกจากหมอลำอ่ะมีบ่
ครับผมผู้บ่าวไทบ้านสองก็มีมีเพลงที่ร้องอยู่นะครับผมก็เพลงอะไรก็อุบไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย เอ็ม วี แล้วนะครับแต่ก็จะเป็นเป็นในส่วนของหมอลำแน่นอนนะครับเพราะว่าทางทีมงานของเราได้ได้รับความร่วมมือจากคณะหมอลำเบอร์หนึ่งนะครับประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมแน่นอนเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามาสร้างสีสันกับ part ที่สองภาคที่สองของผู้บ่าวไทบ้านนะครับ
เอาละฝากผลงานเออเพลงนะครับเพลงที่อัลบั้มที่ได้ออกเนี่ย
ครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นปีนี้แหละครับปีนี้ก็ขอเป็นซิงเกิลก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่า <laughs> ในแต่ละเรื่องที่ผมแสดงก็จะมีเพลงประกอบละครเพลงประกอบภาพยนตร์อีกนะครับก็อยากจะให้ค่อยๆโปรโมทไปกันก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงกันว่าผมร้องอะไรยังไงนะครับแต่ว่าทุกๆเรื่องนะครับทั้งอ้อมกอดเขมราฐตอนนี้เพลงก็กำลังฮิตนะครับกำลังติดชาร์ตก็ฝากด้วยนะครับกับอ้อมกอดเขมราฐนะครับแล้วก็ สงครามเพลงก็มีเพลงประกอบนะครับสองสามเพลงเลย <laughs> นะครับแล้วก็ผู้บ่าวไทบ้านอีกนะครับยังไงก็ฝากชมเป็น step step นะครับในปีนี้แต่ว่าแน่นอนคืออ้อมกอดเขมราฐนะครับสิบสองพฤษภาคมนี้ครับ
ตอนนี้มีผลงานใหม่ ติดต่อเข้ามาบ้างยัง
จริงๆแล้วมีส่วนใหญ่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีทั้งมีทั้งละครนะครับแล้วก็มีละครของเมืองนอกด้วยของที่จีนด้วยแต่ว่ายังยังเราคิดว่าเรายังไม่ถึงขนาดนั้นก็คือผมก็ให้ผู้ใหญ่ดูงานให้แล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่ค่ายก็ ก็คือค่อยเป็นไปตาม step ก่อนเนาะขึ้นบันไดก็ขึ้นทีละก้าวไปดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบเรารับหนักๆไปแล้วความรับผิดชอบเรามากขึ้นเดี๋ยวจะทำแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมันจะไม่ดีแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วมันจะดูไม่โอเคนะครับก็ค่อยๆทำไปดีกว่า
ผลงานเป็นภาษาอีสานอีกรอบนึงครับ
ครับผมเต๋า ภูศิลป์นะครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับผมผลงานล่าสุดนะครับผมภาพยนตร์เรื่องอ้อมกอดเขมราฐนะครับผมสิบสองพฤษภาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมและก็เพลงประกอบภาพยนตร์ครับอ้อมกอดเขมราฐนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับหรือโทรไปขอเพลงได้ตามสถานีวิทยุทั่วประเทศนะครับหรือว่าฟังทาง YouTube ก็ได้นะครับอ้อมกอดเขมราฐนะครับสิบสองพฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวดๆนายก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายซ่อง
ได้เลย
โอ้มีซ่องอีกแม่